เทคโนโลยี VAR นั้นเริ่มใช้งานมาราวๆ 4-5 ปีนะครับ เป้าประสงค์คือต้องการจะทำมาเพื่อช่วยเหลือผู้ตัดสินให้คลายปัญหาที่เกิดขึ้นในวงการฟุตบอลมาอย่างยาวนาน เรื่องของความผิดพลาดต่างๆจากสายตาของมนุษย์ที่ไม่ทั่วถึงและแม่นยำ แต่กลับกลายเป็นว่ามันก่อปัญหาเพิ่มเมื่อคนบังคับใช้ยังคงเป็นมนุษย์ที่ก่อความผิดพลาดครั้งแรกไม่เท่าไหร่ ครั้งที่ 2 และครั้งที่ 3 ตามมาแบบซ้ำๆ เรื่องเดิมบ้าง เรื่องใหม่บ้าง มันทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมาย สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นที่พูดถึงกันอย่างมากนะครับในเกมใหญ่ระหว่างท็อตแนมฮอตสเปอร์กับลิเวอร์พูลโดยจังหวะล้ำหน้าของหลุยส์ ดิอาซที่ไม่มีการตีเส้นให้แน่ชัดพร้อมปล่อยให้ฝั่งหงแดงโดนตัดสินว่าล้ำหน้าทั้งๆที่มองด้วยตาเปล่าก็รู้ว่ามันไม่ล้ำแทนที่ห้อง VAR จะแก้ไขข้อผิดพลาดนะครับก็ปล่อยเลยตามเลยดาเรน England กล่าวว่าเขานึกว่าในสนามให้ลูกนี้เป็นประตูและไม่เช็คซึ่งนั่นเป็นคำแก้ตัวที่ไม่มีใครรับได้เลยนะครับเพราะสุดท้ายแล้วถ้าคุณมองว่ามันเป็นประตูบอลก็ต้องถูกเอามาตั้งกลางสนามไม่ใช่เป็นฟรีคิกของสเปอร์และเหตุการณ์อัปยศแบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นมาเพียงครั้งเดียวนะครับในอดีตที่ผ่านมาไม่ต้องย้อนไปไกลนัก 2-3 ปีให้หลังนี้ก็มีประเด็นกันมานักต่อนักเกี่ยวกับความผิดพลาดของเหล่าผู้ตัดสินที่เกิดขึ้นและนี่คือเหล่าข้อผิดพลาดของผู้ตัดสินพรีเมียร์ลีกอังกฤษนับตั้งแต่มีเทคโนโลยีเฮงซวยนี้เกิดขึ้น 1. ไบรตันชนะลิเวอร์พูล 2-1 29 มกราคมปี 2023 เผื่อแฟนหงจะลืมไปว่าพวกเขาก็เคยได้ประโยชน์จากการตัดสินสุดสัวของกรรมการอังกฤษเช่นเดียวกันนะครับในเกม FA คัพรอบ 4 ฟาบินโยได้เข้าไปย่ำใส่ที่ข้อเท้าของเอแวน เฟอร์กูสันในนาทีที่ 89 เมื่อเสียงนกหวีดดังขึ้นดาวเตะชาวบราซิเลียนนั้นหน้าถอดสีไปแล้วพร้อมรับชะตากรรมด้วยการโดนใบแดงไล่ออกจากสนามแต่กลายเป็นว่าเขาโชคดีรอดตัวไปเมื่อผู้ตัดสินให้เพียงแค่ใบเหลืองแม้ว่าจะผ่านการตรวจสอบจาก VAR เป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วก็ตามซึ่งสุดท้ายแล้ว PGMOL หรือองค์กรอาชีพผู้ตัดสินฟุตบอลแห่งอังกฤษได้ออกมายอมรับว่ามันเป็นข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น 2. ฟูแล่มเสมอเวสต์แฮมยูไนเต็ด 0-0 6 กุมภาพันธ์ ปี 2021 เจมี่คาราเกอร์นักวิเคราะห์ชื่อดังจาก Sky Sport ถึงขั้นตั้งคำถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเกมฟุตบอลเมื่อโทมัสซูเชกโดนไล่ออกจากสนามข้อหาศอกใส่หน้าของอเล็กซานดรามิโตวิชในช่วงนาทีสุดท้ายของการแข่งขันเหตุการณ์เกิดขึ้นจากการเล่นลูกฟรีคิกและเมื่อซูเชกมองไปที่คนเปิดบอลก็ได้เวียงแขนไปโดนใบหน้าของมิโตรวิชซึ่งใครก็เห็นว่าลูกนี้มิดฟิลด์ชาวเช็กนั้นไม่ได้ตั้งใจขณะที่ศอกไปโดนแล้วยังสะดุ้งด้วยการชักแขนกลับมาด้วยซ้ำไมค์ดีนผู้ตัดสินในเกมวันนั้นได้เข้าไปดูภาพช้าด้วยตัวเองใช้เวลาอยู่พักใหญ่ก่อนที่จะแจกใบแดงให้กับซูเชกอย่างดีนะครับที่มันเป็นช่วงท้ายเกมและเป็นการพบกันระหว่างทีมกลางตารางบ้านเราจึงไม่ได้มีประเด็นถกเถียงกันมากนักแต่ที่อังกฤษนี่ใช้เวลาคุยเรื่องนี้กันสักพักเลยทีเดียว 3. ท็อตแนมฮอตสเปอร์ชนะไบรตัน 2-1 8 เมษายน 2023 เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาหมาดๆก็เกิดเรื่องราวขึ้นกับสเปอร์เมื่อคาโอรุมิโตมะผู้เล่นของไบรตันถูกปีแอร์เอมิลฮอยเบิร์กสกัดล้มลงไปในกรอบเขตโทษอย่างชัดเจนแต่ผู้ตัดสินก็เฉยนะครับและไม่ได้มีการให้จุดโทษใดๆเท่านั้นไม่พอนะครับยังมีประตูของแดนนี่เวลเบกที่ยิงไปฉลับศอกของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์แต่กองกลางจากลิเวอร์พูลคนปัจจุบันเก็บแขนไว้แนบลำตัวอย่างชัดเจนก็กลายเป็นโดนดึงกลับยังมีจังหวะที่ลุยส์ดังโดนดึงเสื้อในจังหวะที่วิ่งขึ้นไปเล่นลูกฟรีคิกอีกนะครับและยังรวมไปถึงช่วงต้นเกมกับประตูของมิโตมะที่ถูกตัดสินว่าเป็นแฮนด์บอลจากการที่เจ้าตัวนั้นพักบอลหันหน้าก่อนจะวอลเล่เข้าไปอย่างสวยงามซึ่งมาดูภาพช้ากันแล้วก็เห็นว่าลูกนี้โดนอกของปีกชาวญี่ปุ่นด้วย 4. ท็อตแนมฮอตสเปอร์แพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด1-3 11 เมษายน ปี 2021 แม้ว่าจังหวะปัญหาในเกมนี้มันอาจจะไม่ได้เป็นประเด็นสักเท่าไหร่นะครับเพราะสุดท้ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็บุกเอาชนะสเปอร์ไปได้ 3-1 แต่ถ้าผลไม่ออกมาเป็นแบบนั้นลูกนี้คงเอามาเป็นประเด็นใหญ่อย่างแน่นอนเหตุการณ์เกิดขึ้นจากประตูของเอดิสันคาวานี่ที่ได้จากการทะลุช่องของปอป็อกบาซึ่งดูเหมือนจะไม่มีอะไรไม่มีการล้ำหน้าชัดเจนแฮนด์บอลก็ยังไม่มีแน่นอนเพราะฟุตบอลก็เรียดพื้นมาตลอดเวลาแต่กลับกลายเป็นว่าผู้ตัดสินย้อนไปดูจังหวะเกือบกลางสนามเห็นว่าสกอตแม็กโทมิเน่สะบัดมือไปโดนหน้าซนฮึงมินทำให้ลูกนี้ไม่เป็นประตูหลังจบเกมรอยคีนนะครับที่รับบทนักวิเคราะห์ในเกมดังกล่าวแนะนำว่าให้บรรดาผู้ตัดสินทั้งหลายกลับบ้านไปซะถ้าเห็นว่าลูกนี้ยังเป็นจังหวะฟาวล์ เหตุการณ์ที่ 5 เชลซีชนะเวสต์แฮม 2-1 3 กันยายนปี 2022 เชลซีเอาชนะเวสต์แฮมไปได้ในเกมนี้ซึ่งจังหวะปัญหามันเกิดขึ้นในช่วงท้ายเกมทีมของเดวิดมอยส์กำลังจะได้ประตูตีเสมอจากการทำประตูของแม็กซ์เวลล์กอกเน่แต่แล้วลูกนี้กลับไม่เป็นประตูหลังการตรวจสอบ VAR พบว่าจารอดโบเว่นไปทำฟาวล์ใส่เอดูอาร์เมนดี้ซึ่งถ้าเราพิจารณากันดีๆแล้วนะครับจะเห็นว่าโบเว่นพยายามกระโดดหลบเมนดี้ที่จะล้มไปกวาดบอลกับพื้นก่อนจะกระโดดไม่พ้นปลายเท้าไปโดนตัวของผู้รักษาประตูนิดหนึ่งก่อนที่บอลจะหลุดไปหากอกเน่ยิงบอลเข้าประตูไปแต่แค่นั้นก็เพียงพอที่จะทำให้กลับคำตัดสินแล้วนะครับกรรมการไม่ให้ประตูทำให้เชลซีเอาชนะไปได้จบเกมเดวิดมอยส์ออกมาโจมตีแอนดี้แมดลี่อย่างหนักโดยกล่าวหาว่าเป็นผู้ตัดสินที่อ่อนแอพร้อมมองว่าลูกนี้มันต้องเป็นประตูอย่างชัดเจน VAR ไม่มีข้อแก้ตัวใดๆทั้งสิ้น เหตุการณ์ที่ 6 คริสตัลพาเลซเสมอไบรตัน 1-1 11 กุมภาพันธ์ 2023 ไบรตันกำลังจะได้ประตูขึ้นนำในครึ่งแรกจากเพอร์วิสเอสตูปิยานที่ยิงเข้าไปแต่ VAR โดยจอห์นบรูคตัดสินว่าลูกนี้ล้ำหน้าโดยมีการตีเส้นอย่างชัดเจนแล้วเส้นสีแดงขึ้นถ้ามองผิวเผินมันก็ดูเหมือนไม่มีอะไรนะครับแต่ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นได้ว่าบรูคที่ทำงานในห้อง VAR วันนั้นไม่ได้จับตัวสุดท้ายของพาเลสแต่เขาได้ไปจับคนที่อยู่ใกล้ๆกันจึงทำให้ลูกนี้แข้งชาวเอกวาดอร์ล้ำหน้าไปแบบงงๆทั้งๆที่มันควรจะเป็นประตูเพราะตัวสุดท้ายของพาเลสนั้นยืนในตำแหน่งเดียวกันกับเอสตูปิยานและไม่มีการล้ำหน้าอย่างชัดเจนขณะตีเส้นยังตีกันผิดนะครับคิดดูแล้วกัน เหตุการณ์ที่ 7 เอเวอร์ตันแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ 0-1 26 กุมภาพันธ์ 2022 แมนเชสเตอร์ซิตี้มีโอกาสไม่ได้ 3 คะแนนในเกมนี้หากผู้ตัดสินไม่เป่าผิดพลาด จังหวะเกิดขึ้นจากริชาร์ลิซอนนะครับที่ยิงไปติดบล็อกของผู้รักษาประตู ลูกลอยขึ้นกลางอากาศ ผู้เล่นของแมนซิตี้คุมสถานการณ์ได้แน่นะครับเพราะตรงนั้นไม่มีนักเตะของเอฟเวอร์ตันเหลืออยู่แล้ว แต่กลับกลายเป็นว่าโรดี้กะจังหวะบอลพลาดบอลตกพื้นหนึ่งที่เขาพยายามที่จะพักบอลด้วยอก แต่กระเด้งมาโดนแขนที่กางอย่างชัดเจน แต่ VAR เจ้าเก่าก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับไม่รู้ว่ามองว่าลูกนี้ไปโดนตรงจุดไหนซิตี้คว้าชัยไปได้ 1-0 แฟรงค์แลมพาร์ดผู้จัดการทีมเอเวอร์ตันในตอนนั้นออกมาวิพากษ์วิจารณ์การตัดสินของคริสคาวานาที่อยู่ในห้อง VAR โดยโจมตีว่าเป็นมืออาชีพที่ไม่สามารถทำงานของเขาได้อย่างถูกต้อง ซึ่งสุดท้ายแล้วไมค์ไรลี่หัวหน้าผู้ตัดสินก็ออกมาขอโทษในจังหวะนี้ เหตุการณ์ที่ 8 เชลซีเสมอท็อตแนมฮอตสเปอร์ 2-2 14 สิงหาคม 2022 ดังที่หลุยส์ฟันกล่าวได้กล่าวเอาไว้ในปี 2016 ว่ามนุษย์ทุกคนที่ถูกดึงผมเฉพาะกับผู้ที่มีรสนิยมทางเพศแบบมาโซคิสเท่านั้นถึงได้รับอนุญาตแต่ไม่ใช่กับสถานการณ์อื่นแน่นอนว่าวงการฟุตบอลก็เช่นกันนะครับไม่อนุญาตให้ดึงผมคนอื่นแต่คำเตือนของหลุยส์ฟันกล่าวก็ไม่ได้หยุดมือของคริสเตียนโรเมโรผู้เล่นของสเปอร์แต่อย่างใดที่เขาดันไปดึงผมอันฟูฟ่องของมาร์ค คูคูเรย่าอย่างชัดเจนในกรอบเขตโทษและที่มันหนักกว่านั้นก็คือไก่เดือยทองมาได้ประตูตีเสมอในช่วงท้ายเกมจากแฮร์รี่เคนน่าแปลกใจที่ VAR นั้นไม่ได้สนใจการกระทำผิดที่ชัดเจนของกองหลังสเปอร์ทำให้เชลซีเสีย2คะแนนจากเกมสำคัญแบบนี้ซึ่งไมค์ดีนผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบในการตัดสินใจดังกล่าวออกมายอมรับเชิงแก้ตัวประมาณว่าไม่ว่าจะมีประสบการณ์มากขนาดไหนเขาใช้เวลามากกว่า2ทศวรรษความผิดพลาดก็ยังเกิดขึ้นได้เสมอเพื่อ เหตุการณ์ที่ 9 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะวูล์ฟแฮมป์ตัน 1-0 14 สิงหาคม 2023 เปิดฤดูกาล 2023-2024 มา VAR ก็สร้างงานแล้วล่ะครับ แมนยูไนเต็ดเอาชนะวูฟไปได้แบบไม่น่าประทับใจแฟนบอลเท่าไหร่ แต่สิ่งที่น่าหงุดหงิดกว่าไม่ใช่แฟนเจ้าถิ่นนะครับ แต่เป็นแฟนทีมเยือนซะมากกว่า ท้ายเกมจังหวะที่ซาชาคาไลซิตกองหน้าของวูฟแฮมป์ตันถูกอังเดรโอนาน่ากระแทกอย่างรุนแรงและจังหวะออกมาตัดบอลซึ่งไม่ได้โดนบอลด้วยซ้ำมันควรจะเป็นการฟาวล์ของผู้รักษาประตูปีศาจแดงแต่ทุกอย่างก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหลังจบเกมนะครับ PGMOL ส่งคำขอโทษไปยังแกรี่โอเนียลกุนซือของวูฟและฝั่งผู้มาเยือนทุกคนถึงกรณีที่เกิดขึ้นแต่ที่เด็ดสุดคืออะไรรู้ไหมครับผู้ตัดสินในเกมนั้นไงครับไซมอนฮูเปอร์คนเดียวกับที่ตัดสินเกมของสเปอร์กับลิเวอร์พูลที่เพิ่งเป็นประเด็นนั่นแหละครับและเด็ดสุดคือในฤดูกาลนี้ผ่านไปเพียงแค่ไม่กี่สัปดาห์แต่ทาง PGMOL แถลงการขอโทษทีมที่เสียประโยชน์ไปแล้วอย่างน้อย 3 ครั้ง เหตุการณ์สุดท้ายนะครับเหตุการณ์ที่ 10 อาร์เซนอลเสมอกับเบรนท์ฟอร์ด 1-1 11 กุมภาพันธ์ 2023 ไม่ใช่แค่ลิเวอร์พูลที่โดนเมินแต่การตีเส้นไปเมื่อไม่กี่วันก่อนฤดูกาลที่แล้วเรื่องแบบนี้มันก็เคยเกิดขึ้นนั่นจึงทำให้แฟนบอลต่างหัวเสียกับความผิดพลาดซ้ำๆของกรรมการพรีเมียร์ลีกอังกฤษทุกประตูในพรีเมียร์ลีกจะถูกตรวจสอบโดย VAR ก่อนจะได้รับอนุญาตว่าเป็นประตูหรือไม่ยกเว้นกรณีในเกมนี้อย่างเห็นได้ชัดลีเมสันพุ่งความสนใจไปที่อีธานพินนอกรบกวนการเล่นในจังหวะนั้นหรือไม่แต่เขาลืมจุดสำคัญไปคือการตีเส้นล้ำหน้าเมื่อได้มาดูภาพช้ากันอย่างใกล้ชิดนะครับก็จะเห็นว่าคริสเตียนนอร์การ์ดเป็นคนตั้งบอลให้กับไอแวนโทนี่ซึ่งตอนนั้นอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าก่อนที่กองหน้าชาวอังกฤษจะยิงประตูเข้าไปแต่กลับไม่ได้มีการตีเส้นเกิดขึ้นซึ่งสุดท้าย PGMOL ได้ออกมาขอโทษมิเกลอาร์เตต้าซึ่งก็แน่นอนนะครับขอโทษแล้วมันได้อะไรวะกุนซือชาวสเปนิชกล่าวอย่างชัดเจนว่าเขาจะพอใจก็ต่อเมื่อมีการคืน2คะแนนให้กับทีมของเขาและหลังจากนั้นนะครับลีเมสันก็ตัดสินใจลาออกจากการเป็นผู้ตัดสินเพื่อเป็นการรับผิดชอบจากสิ่งที่เกิดขึ้นและหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax